นี่ขอดูหน้าตาหน่อยตอน เป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็เลยจำเป็นต้อง มีคลิปที่จะต้องถ่ายนะ นี่ กินให้เห็นหน้าตานะครับ ตามคนขอมาเนาะ ว่ามันอร่อยจริงๆนะ อร่อยครับ
สวัสดีครับ
สุดยอด
คนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ วันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งนะ ของวันหยุดนะครับ วันนี้ผมที่พลาดไม่ได้นะ ของวันหยุดเนี่ย ก็คือ สวนสระนะครับ วันนี้เราจะต้องมาทำ มาหากินที่นี่แหละนะครับ เพราะว่า ทรัพยากรในน้ำของผมมันยังเยอะอยู่ ไม่ว่าจะเป็นปลาหอยนะ วันนี้ ผมก็จะต้องมาหา อาหารจากสระที่นี่นะครับ ว่า จะพอมีอะไรที่ จะ ให้เราได้ ไปทำเมนูนะครับ ในตอนเย็นบ้างนะฮะ เมื่อวาน ผมก็ มานะครับ แต่มันค่ำแล้วนะฮะ ก็เลย ลอง ปักเบ็ดไว้อยู่นะครับ แต่ดูแล้วเงียบหมดเลย แต่ไม่เป็นไรนะ วันนี้ ก็จะมา ลองหาหอยดูกันนะ หอยเชอรี่ ผมรู้สึกว่า ปลามาจะกินเบื่อแล้ว แต่นานๆทีก็ ค่อยกินไม่เป็นไร แต่หอยเชอรี่เนี่ยนะ ผมว่าถ้ามาทำเมนูได้หลายอย่างนะครับ ก็สามารถเอา มากินได้เรื่อยๆอ่ะ ใส่ส้มตำก็ได้อะไรก็ได้นะ วันนี้จะมาดูกัน เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ มีอีกที่หนึ่ง ที่เป็นป่าไผ่ที่สมัยก่อนถ้าใครดูคลิปผมนะครับ มันจะเป็นป่าไผ่นะ ตอนนี้มันเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เสียงดังๆนี่นะฮะ หมดเลย นี่นะครับ ป่าไผ่นะ เมื่อก่อนที่มันผมเคยมาเผาถ่านเนาะ เผาถ่านหรือมาหาหน่อไม้มาตอนกิ่งไผ่กิมซุงนะ ตอนนี้ เขาจะทำรั้วแล้วนะฮะ เนี่ยเขาขุดตอกเสาเข็มนี่คือเสาเข็มนี่จะเป็นของไอ้ น่าจะเป็นของบ้าน เขาทำบ้านจัดสรรนะครับ แล้วแนวรั้วตลอดนะ ที่เนี่ยผมอยากได้หอยเชอรี่มากเดี๋ยว จากหอยเชอรี่ vs หอยโข่งวันนั้นนะ ผมว่า ถ้าหอยโข่งเรามันมีน้อยก็กินหอยเชอรี่ก็อร่อยนะ ถ้าใบบัวที่มันเนี่ย ใบที่มัน ใกล้จะเน่าแล้วเงี้ย คือเขากิน หอยเขากินเนาะ มันจะอยู่เต็มเลยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นหอยขม ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปตามดูบนฝั่งนะครับ ตอนนี้เก็บได้ประมาณนี้แล้ว ได้เยอะแล้วนะ ถ้าตอนเย็นนี่อากาศดีเลย แต่หอยเนี่ยผมจะเก็บไว้ตอนเช้าเช้าเพราะว่าเดี๋ยว กว่าจะไปแช่น้ำนะครับ โอ เคเดี๋ยวตามกันบนฝั่งครับ นี่ก็คือหอยที่ เก็บมานะครับ ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณ ชั่วโมงนึงไม่ถึงแล้วมันร้อน นะได้เยอะอยู่ นี่แหละที่จะไปทำเมนูกันนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้จะไปดูว่าจะทำอะไรกินดี แต่ตอนนี้ผม จะแช่ไว้ก่อนนะครับ แช่แล้วขัดล้างให้สะอาดแล้วแช่ไว้ก่อน เดี๋ยวไปแช่ที่บ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้จะ ตกปลาด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าอาจจะได้ปลาไปกินบ้างนะ เดี๋ยวดูกันก่อน เย็นมาแล้วนะครับ ตกปลาก็ ไม่ค่อยกินนะฮะ ไม่รู้จะเอากับมันยังไง ตะข่ายก็ไม่ติด แต่ก็พอได้นะครับวันนี้ได้ปลาอยู่ประมาณ 2-3 ตัวนะ เอากินแค่นี้พอนะครับ สำหรับวันนี้หอยแล้วก็ได้เนาะ นี่ได้ปลานิลมา2ปลาหมอมา1นะครับ เนี่ยเราจะไปทำเมนูกินเย็นนี้นะฮะแล้วก็เก็บผักได้นะครับ เสียงก็ดังทั้งวันนะครับ ตึ้งตั้งตึ้งตั้งนะก่อสร้างนะครับ โอ้ดังจริงๆมานอนก็ไม่ได้ สนุกเลยฮะเสียงดังนะดังจน รอบสถานไปหมดเลยนะตอกเสาเข็ม เดี๋ยวมาเจอกันเมนูนะครับเย็นนี้นะครับว่าจะทำอะไรกินกันนะครับ
ก็ได้ปลา
เจอกันครับ
ไซส์นี้นะครับมา3ตัวนะครับ ก็จะเป็นปลานิลนะตัวใหญ่หน่อยนะครับแล้วก็ปลาหมอนะฮะ ส่วนวันนี้จะมาทำนะครับที่ไม่ค่อยได้ทำเลยนะ ไม่ค่อยได้ทำบ่อยเลยนะครับ ที่จริง ส้มตำนี่เป็นอะไรที่ เป็นเมนูระดับโลกนะครับตอนนี้ แล้วก็ มีผักนะ ผักนี่เดี๋ยว ผมจะมาลวกนิดหน่อยนะถ้ามันเป็นผักบุ้งด้วยนะครับผักบุ้งแล้วก็ มีมันญี่ปุ่นอันเนี้ยจะลวกเอานะครับ ก็เป็นหอยเชอรี่นะครับ หอยเชอรี่แล้วก็ส่วนหอยขมนะผมจะลองต้มนิดหน่อยพอนะครับ ก็หอยเชอรี่เนี่ยมัน กินกับส้มตำก็อร่อยนี่นะครับมาดู เมนูนะครับ ของ ครัวบ้านนอกอยู่ในเมืองวันนี้นะ ที่เมื่อกี้ตำส้มตำนะครับ เปิดไฟหน่อยปั๊บ เนี่ยส้มตำฝีมือผมนะอาจจะ มี รสชาติที่เราชอบนะแล้วแต่บางคนชอบเผ็ดบางคนชอบเปรี้ยวนะ แต่ผมก็ เปรี้ยวหวานนะครับเผ็ด ประมาณนึงนะ นี่นะครับ แล้วก็มีหอยนะฮะ นี่หอยเชอรี่นะ ที่ต้มแล้วนะครับสุกแล้วนะครับ เอิญว่ามันมีไอ้ หนอนไหมด้วยนี่นะครับ แล้วก็มีหอยจุ๊บนะหอยจุ๊บ แล้วก็ปลานิลนะครับทอดกระเทียมนะครับมีปลาหมอด้วยนะครับ โอ้ ทั้งหมดนี้ก็ ซื้ออย่างเดียวก็คือมะละกอนะ20 บาทนะครับ ที่เหลือ หาได้จาก ทั้งที่สวนแล้วก็หน้าบ้านตัวเองนะฮะ วันนี้ก็มีคน เขาอยากเห็นหน้านะก็เลยต้อง ถ่ายวิดีโอให้เห็นหน้านะครับ ว่าหน้าตา ตอนกินเป็นยังไงอะไรเงี้ยอยากเห็นหน้าจางอะไรเงี้ยนะครับ
กินให้ดูนะครับวันนี้ ส้มตำนะแล้วก็มี หอยอันนี้เป็นหอยเชอรี่เนี่ย หอยเชอรี่กล้อง นี่ กรุบ หอยมันกรุบกรุบ อร่อยนะครับ ปลาร้า ก็คือที่ทำเนาะ แต่ผมชอบกินนะใบชะพู นี่มีใบชะพู นี่ห่อให้หมดเลยนะครับ ทั้ง หอยทั้ง ดูนะ มือจะใช้กล้องหน้าหน่อย โยกแบบธรรมชาติเลยนะครับนี่ แล้วก็ ต้นทูนต้นทูนเนี่ยนะตั้งแต่ละตูนเนี่ย จะห่อใบชะพูนะครับ กินอยู่กับธรรมชาติ ปลอดภัยเราทำเองนะครับ แล้วก็ มันญี่ปุ่นนะมีประโยชน์นะครับ ส่วนปลานิล กับปลาหมอเนี่ยทอดสดๆนะครับ ก็อร่อยแน่นอนไม่ต้องห่วงนะฮะเพราะปลาอร่อยอยู่แล้วก็หอยจุ๊บนะนี่หอยจุ๊บที่เราเก็บมาวันนี้นะ ตามด้วยส้มตำนะส้มตำปลาร้านี่แหละ ชอบนะครับ
ถั่วพูหน่อย เก็บจากสวน ไม่มีสารเคมีนะครับ ไม่มีอะไรเลย นะ ออกแบบธรรมชาติขี้วัวอย่างเดียวนะครับ เป็นมื้อที่สุดยอดอีก มื้อหนึ่งนะ ต่อไปเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ อร่อยครับอร่อยจริงๆ นะครับ มาชักพูห่อนะ ก็ปลาร้าปลาซิวนะครับปลาร้าเป็นปลาซิวนะครับ ก็มีปลากระดีด้วยอ่ะนี่ตัวเล็กๆเนาะตัวนี้เป็นปลาร้าปลาซิว ใส่ นอนไม้ด้วยนะ หอยจุ๊บหอยจุ๊บนี่ต้องจุ๊บกินเลยนะครับ ส่วนหนึ่งอ่ะจะไว้แกงนะฮะ พอดีวันนี้ผมได้กินหน่อไม้ดองเนาะ ว่าเดี๋ยวจะทำเมนูไอ้หอยจุ๊บแกงใส่หน่อไม้ดองนะ นี่ อร่อยครับ ของที่เราทำนะ วันนี้ก็ กินให้เห็นหน้าตานะครับตามคนขอมาเนาะ ว่ามันอร่อยจริง นะ อร่อยครับ สุดยอด เดี๋ยวเรามาดู กิจกรรมวันต่อไปนะครับแล้วก็ ว่าจะทำอะไรบ้างนะครับ ยังไงก็ ขอกำลังใจนะครับกดติดตามนะฮะหรือยังไงก็ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจของคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ แล้วก็อยากจะทำอะไร ที่มันมีคุณภาพเรื่อยๆนะครับ <coughs> ต่อไปจะเป็นรายการถ้ามันช่วงโควิดหมดไปแล้วเนี่ยผมอาจจะ อยากไปดูการเกษตรของคนอื่นบ้างหรือไปต่างจังหวัดบ้างนะครับ เดี๋ยวยังไงมาติดตามกันนะครับ กับช่องคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ แล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ